เมื่อผัวเมียมาซื้อรถด้วยกันจะเกิดอะไรขึ้น
มาเข้ามา สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลูกค้า เชิญนั่งครับ ใครเป็นผู้เช่าซื้อครับ ผมครับผมครับ
ค่ะ
ขอบัตรประชาชนครับ ขออนุญาตเช็คเครดิตนะครับ ได้ครับ เครดิตพี่ผู้ชายซื้อได้นะครับว่าแต่พี่ผู้ชายมีผ่อนมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับ ผ่อนดีผ่อนตรงด้วยนะครับ ผ่อนมอเตอร์ไซค์เหรอครับ
มอเตอร์ไซค์คันไหน มอเตอร์ไซค์คันไหน
เอาไงดีวะ อ๋อ มอเตอร์ไซค์นี่ไงที่แม่ขับอยู่ไง
คันนั้นหมดไปแล้วไม่ใช่เหรอเธอ
เดี๋ยว รถเก๋งของคุณผู้ชายก็ผ่อนตรงอยู่นะครับ ผ่อนดีอยู่ เนี่ยประวัติชำระดีมากเลยนะครับ จะเป็นคนมีเครดิตนะเนี่ย
รถเก๋งยี่ห้ออะไรนะพี่
เดี๋ยวดูให้แป๊บนึงครับ อ๋อ เป็น Honda Civic นะครับ เป็น Honda Civic รถน้องไงคุณ รถที่น้องขับอยู่ไงรถ
น้องมึงขับวีออสไม่ใช่เหรอ
เอาไงดีวะ อ้าว นี่ไงที่น้องสาวเพิ่งออกใหม่ไงน้องสาวให้ออกรถให้ไง ผมก็เลยไปซื้อให้เขาไง คุณยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน เหมือนกับมอเตอร์ไซค์นั่นแหละ ใช่ไหม
เอ้าเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกคุณ
อืม
แล้วมีคอนโดด้วยนะคอนโดผ่อนมาหลายปีแล้วผ่อนตรงอยู่ ยังอีกเนาะบัดนี้เนาะ
ยังไม่หมดอีกเหรอ มึงผ่อนคอนโดให้ใคร
ไม่มี ไม่มี ผมไม่เคยซื้อคอนโดให้ใคร ไม่มี ไม่มี คอนโดใครครับ ก็ชื่อคุณแหละครับลูกค้า
นี่ไง
ไม่มี เอ้าเดี๋ยวครับลูกค้าเดี๋ยวครับเดี๋ยว โอ้ยอีหยังวะ ผิดอีหยังวะนี่แหม